พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยที่อุดรธานีนะคะ ทางพ่อแม่และญาติของนายอนุชาโสภากุลอายุ 28 ปี ได้ยินเสียงร้องไห้ไหมคะ
ครับ
ร้องไห้แทบจะขาดใจ หัวอกคนเป็นพ่อแม่มาสูญเสียลูกไป
อืม
ซึ่งลูกชายของคุณแม่เนี่ยนะคะ คืออายุ 28 ปี เป็นหนึ่งใน 8 แรงงานคนไทยที่เสียชีวิต แล้วก็ตอนนี้ได้มีการส่งศพมาที่บ้านเกิดเรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงค่ำวานนี้ เนี่ยค่ะก็คือเป็นจังหวะที่รถตู้สีขาวนำร่างของนายอนุชามาที่บ้านนะคะ เพื่อบำเพ็ญกุศลต่อไปที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี มีพ่อแม่ญาติพี่น้องมารอรับศพ เสียงร้องไห้ดังระงมเลยคุณผู้ชม
ครับ
พากันโศกเศร้าเสียใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ ทางนายปัญญาเนี่ยที่เป็นพ่อของนายอนุชาก็จุดธูปบอกกล่าวร่างไร้วิญญาณของลูกชายว่ากลับถึงบ้านแล้วนะลูก
อืม
กลับบ้านแล้วนะไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้ว ขณะที่คนเป็นแม่
เนี่ยฮะ
ก็เข่าอ่อนน่ะ คือแทบจะเป็นลมล้มพับไปเลยทันทีที่เห็นศพของลูกชายนะคะ ขณะที่ปลัดอำเภอกุมภวาปี ซึ่งเป็นตัวแทนแรงงานจังหวัดอุดรธานีและเป็นตัวแทนของผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี วางพวงหรีดแสดงความเสียใจค่ะ แล้วก็มอบเงินกองทุนช่วยเหลือแรงงานไทยที่เสียชีวิตเป็นเงิน 40,000 บาท พร้อมกับเงินประกันสังคม 8,000 บาทนะคะ เนื่องจากนายอนุชาเนี่ยเคยทำงานบริษัทในจังหวัดอุดรธานีมาก่อน ก่อนที่จะไปทำงานที่อิสราเอล โดยไปทำงานด้านเกษตรได้ 4 ปีแล้วค่ะ แล้วก็จะหมดสัญญาจ้างในอีก 1 ปีข้างหน้าเท่านั้น
สัญญา5 ปีทำไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้ว4 เหลืออีกปีเดียวยังจะได้กลับแล้ว
เหลืออีกปีเดียวจะได้กลับบ้านแล้ว
พ่อแม่เฝ้ารอเนาะ
จะครบกำหนด
แต่กลายเป็นว่าพอกลับมาเป็นร่างไร้วิญญาณแบบนี้มันยากที่จะทำใจจริงๆ
โอ้โห นั่นน่ะสิ
ถูกต้อง แล้วช่วงที่ผ่านมาเป็นลูกกตัญญูนะคะ
ครับ
ส่งเงินให้พ่อแม่มาตลอด ส่งเงินให้พ่อแม่จนสร้างบ้านหลังใหม่ได้1หลังอ่ะ
อาๆๆ
โอ้โห เป็นคนขยันทำงานแล้วก็รักครอบครัวมากๆ
เป็นความหวังของครอบครัวน่ะอุตส่าห์อะไรนะไปทำงานต่างประเทศเพื่อเก็บเงินส่งมาให้คนที่บ้านได้สร้างบ้านใหม่แล้ว
ค่ะ
ใช
ก็
่
คงมีความหวังแหละเสร็จจากสัญญา5ปีจะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแต่ว่าโอ้โฮนะ ครับ
ไปต่อที่ศรีสะเกษนะคะ รถตู้สีขาวเหมือนกันจากกรุงเทพนำร่างของนายพงษ์พัฒน์สุชาติอายุ 29 ปี เป็นแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากอิสราเอลค่ะ เดินทางกลับถึงบ้านเกิดแล้วนะคะ ที่อำเภอกันทรลักษณ์ที่ศรีสะเกษ ช่วงค่ำวันนี้มีพ่อแม่พร้อมด้วยภรรยาแล้วก็ลูกมายืนรอรับศพ บรรยากาศโศกเศร้าเสียใจเหมือนกันนะคะ ร้องไห้กันแทบจะขัดใจเลย ภรรยาของนายพงษ์พัฒน์เนี่ยก็เป็นคนจุดธูปเทียนบอกกล่าวเทวดาฟ้าดิน นะคะ ปกปักรักษาพื้นที่ขอนำศพของสามีมาตั้งบำเพ็ญกุศล พร้อมกับเชิญดวงวิญญาณจากของสามีลงจากรถตู้มาประกอบพิธีทางศาสนาด้วยนะคะ ระหว่างนั้นผู้เป็นแม่ถึงกับเป็นลมไปเลยพอเห็นหน้าลูกชายนะคะ โดยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องคอยปฐมพยาบาลอย่างใกล้ชิด เนี่ยเสียงคุณแม่ร้องไห้ปริ่มจะขาดใจโดยศพของนายพงษ์พัฒน์เนี่ยได้สวดพระพิธรรมเมื่อคืนเป็นคืนแรกนะคะก็จะสวด3คืนแล้วก็มีพิธีฌาปนกิจ
ครับ
23 ตุลาคมนี้วันจันทร์นะคะที่วัดพระใหญ่ตำบลกระแชงซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ